ถ้าชีวิตของคุณกำลังดำเนินไปอย่างเรียบง่าย อาจจะยากจนข้นแค้น แต่ก็ยังมีอิสระที่ทำในสิ่งที่อยากทำ แล้วจู่ๆวันหนึ่ง มีคนกลุ่มหนึ่งมาบอกว่า คุณคือคนที่ต้องปกครองประเทศนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไรคะ ดีใจ ตกใจ หรือหวาดกลัว นี่ไม่ใช่คำถามสมมุติ แต่เป็นชะตากรรมที่เกิดขึ้นจริงกับชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งในวันหนึ่งยังคงเป็นเพียงชาวนาบนเกาะห่างไกล แต่วันต่อมากลับต้องมานั่งบนบัลลังก์มังกร ในฐานะกษัตริย์แห่งโชซอน วันนี้ที่ช่องโบ้คำซุย เราจะมาคุยลึกเรื่องราวของกษัตริย์ที่น่าสงสารที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ กับเรื่องราวของพระเจ้าชอลจง ราชาหุ่นเชิดจากคังฮวา กษัตริย์ชาวนาผู้ไม่เคยอยากเป็น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ หลังจากที่พระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ก่อนหน้าสวรรคตไปโดยไม่มีทายาท ราชสำนักโชซอนก็เข้าสู่ภาวะสุญญากาศทันที แต่นี่กลับเป็นโอกาสทองของสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอน และตระกูลคิมแห่งอันดง ที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในขณะนั้น พวกเขาไม่ต้องการกษัตริย์ที่ฉลาดหรือมีความสามารถ แต่ต้องการหุ่นเชิดที่สามารถควบคุมได้ทุกอย่าง และการค้นหาหุ่นเชิดตัวใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็พบคนที่คุณสมบัติครบถ้วนที่สุด เขาคืออีวอนบอม ญาติห่างๆของราชวงศ์ที่ถูกเนรเทศไปใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่บนเกาะคังฮวา ครอบครัวของเขาพัวพันกับข้อหากบฏทำให้ถูกกำจัดออกจากศูนย์กลางอำนาจไปนานแล้ว อีวอนบอมในวัย สิบเก้า ปี ใช้ชีวิตอย่างชาวนาธรรมดา ไม่ได้รับการศึกษา ไม่รู้หนังสือ และไม่เคยรับรู้เรื่องราวการเมืองในราชสำนักเลยแม้แต่น้อย เขาคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในสายตาของตระกูลคิม เป็นกระดาษเปล่าที่พวกเขาสามารถวาดเขียนอะไรลงไปได้ ลองจินตนาการถึงชีวิตของอีวอนบอมบนเกาะคังฮวาดูนะคะ เขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเล็กๆ ในกระท่อมสอมซ่อ ตื่นเช้ามาก็ออกไปทำนาทำไร่ มือของเขาหยาบกร้านจากการทำงานหนัก เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เก่าและขาดวิน ความฝันสูงสุดของเขาในแต่ละวันอาจเป็นเพียงแค่การมีอาหารให้กินครบมื้อเท่านั้น เขาไม่เคยรู้เลยว่าสายเลือดราชวงศ์ที่ไหลเวียนในตัวจะนำพาโชคชะตาที่พลิกผันมาให้ แล้ววันนั้นก็มาถึง ขบวนเรือหลวงพร้อมด้วยทหารและขุนนางชั้นผู้ใหญ่ได้เดินทางมาถึงเกาะคังฮวา พวกเขามาเพื่อตามหาอีวอนบอม บันทึกบางฉบับเล่าว่าเมื่ออีวอนบอมและครอบครัวเห็นขบวนทหารมาที่บ้าน พวกเขาหวาดกลัวมาก และพยายามหลบหนี เพราะคิดว่าจะถูกจับไปประหารชีวิตในฐานะเชื้อพระวงศ์ที่อาจเป็นภัยต่อบัลลังก์ พวกเขาไม่รู้เลยว่าการมาของขบวนหลวงครั้งนี้ไม่ใช่การมาเพื่อฆ่าชีวิต แต่เป็นการมาเพื่อมอบชีวิตใหม่ เมื่อราชทูตได้ประกาศเจตนงว่ามาเพื่อทูลเชิญเขาไปขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป อีวอนบอมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขาคือชาวนาผู้ไม่รู้หนังสือจะเป็นกษัตริย์ของแผ่นดินได้อย่างไร แต่มันไม่มีทางให้เขาปฏิเสธ ชายหนุ่มจากเกาะคังฮวาถูกนำตัวขึ้นเรือหลวง เดินทางออกจากบ้านเกิดที่คุ้นเคย มุ่งหน้าสู่พระราชวังในเมืองฮันยางที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลจากผืนดินสู่บัลลังก์ทอง จากกระท่อมสู่พระราชวัง แต่หารู้ไม่ว่าอิสรภาพที่เคยมีกำลังจะถูกพรากไป และเขาเพียงแค่ย้ายจากกรงเล็กๆ ไปสู่กรงทองที่ใหญ่และอึดอัดกว่าเดิมเท่านั้นเอง เมื่ออีวันบอมเดินทางมาถึงเมืองหลวง เขาก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอีรีบอน และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองค์ชายทอกวาน ก่อนจะเข้าพิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า แห่งโชซอนในพระนาม พระเจ้าชอนจงทันทีที่ก้าวเข้าสู่พระราชวัง โลกทั้งใบของเขาก็เปลี่ยนไป จากความเงียบสงบของชนบท สู่ความวุ่นวายและระเบียบแบบแผนอันเคร่งครัดของวังหลวง เขาต้องสวมอาภรณ์ที่หรูหราแต่เกะกะ ต้องเรียนรู้กิริยามารยาทที่ซับซ้อน และที่สำคัญ เขาต้องเรียนหนังสือเป็นครั้งแรกในชีวิตตอนอายุ สิบเก้า ปีภาพของกษัตริย์ที่สะกดคำง่ายๆอย่างผิดผิดถูก กลายเป็นเรื่องตลกขบขันในหมู่ขุนนาง แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเรียนรู้ แต่รากฐานชีวิตที่ผ่านมาก็ทำให้มันเป็นเรื่องยากลำบากอย่างยิ่ง ความแปลกแยกนี้ทำให้พระเจ้าชอนจงรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างอย่างที่สุด พระองค์ไม่สามารถไว้วางใจใครได้เลย ทุกคนรอบตัวล้วนเป็นคนของตระกูลคิมแห่งอันดงที่คอยจับตาดูทุกฝีก้าวอำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่ในมือของสมเด็จพระพันปีหลวงซุนวอนที่สำเร็จราชการแทนในตอนต้นรัชกาล พระเจ้าชอนจงเป็นเพียงตรายางที่มีชีวิตเท่านั้น และเพื่อผนึกอำนาจให้สมบูรณ์แบบในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตระกูลคิมก็ได้ส่งหญิงสาวจากตระกูลของตนเข้ามาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าชอนจง เธอคือพระนางชอริน พระธิดาของคิมมุนกึน ขุนนางคนสำคัญของตระกูลคิมแห่งอันดงการอภิเษกสมรสครั้งนี้คือการล่ามโซ่เส้นสุดท้ายที่ผูกมัดพระเจ้าชอนจงไว้กับตระกูลคิมอย่างถาวร
พระองค์ถูกรายล้อมไปด้วยเครือข่ายของตระกูลคิมจนไม่สามารถขยับตัวทำอะไรได้เลย ชีวิตในแต่ละวันของพระองค์หมดไปกับการเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ การลงพระนามในเอกสารที่พระองค์อาจไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ และการใช้ชีวิตอยู่ในกรงทองที่สวยงาม แม้ว่าในช่วงแรกพระเจ้าชอจงจะทำอะไรไม่ได้มากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป พระองค์เริ่มปรับตัวและพยายามที่จะทำหน้าที่กษัตริย์ที่ดีให้ได้ ด้วยความที่เคยเป็นสามัญชนมาก่อน พระองค์จึงเข้าใจความทุกข์ยากของราษฎรเป็นอย่างดี พระเจ้าชอจงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะปฏิรูปการปกครอง และแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันที่กัดกินโชซอนมาอย่างยาวนาน พระองค์พยายามที่จะคัดเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามาทำงาน โดยไม่เกี่ยงเรื่องชนชั้นหรือตระกูล พยายามที่จะลดทอนอำนาจของตระกูลคิมแห่งอันดงลง แต่น่าเศร้าค่ะ ความพยายามของพระองค์ก็เหมือนกับการเอาก้อนหินไปขว้างใส่กำแพงเหล็ก ระบบที่ตระกูลคิมสร้างไว้นั้นแข็งแกร่งเกินไป ขุนนางที่จงรักภักดีต่อตระกูลคิมมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทุกนโยบายที่พระองค์เสนอจะถูกขัดขวาง การแต่งตั้งคนของพระองค์ก็จะถูกคัดค้าน และอำนาจที่แท้จริงก็ยังคงอยู่ที่เดิม พระเฒ่าชอจงต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย ว่าบัลลังก์ที่พระองค์นั่งอยู่นั้น มันช่างไร้ซึ่งอำนาจโดยสิ้นเชิง เมื่อความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า ความคับข้องใจและความสิ้นหวังก็เริ่มกัดกินจิตใจของพระองค์ บันทึกทางประวัติศาสตร์หลายฉบับระบุว่า พระเจ้าชอจงเริ่มหันไปพึ่งสุราและสตรี เพื่อหลีกหนีจากความจริงอันเจ็บปวด พระองค์ใช้เวลาในแต่ละวันไปกับงานเลี้ยง และการเสพสุขในวังหลัง มันคือกลไกการป้องกันตัวเองของชายคนหนึ่งที่แบกรับตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ แต่กลับไม่สามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้เลย เขาถูกบังคับให้มาเป็นกษัตริย์ แต่กลับไม่มีใครยอมให้เขาได้เป็นกษัตริย์จริง ๆ ความขัดแย้งนี้ได้ทำลายตัวตนของพระองค์ลงอย่างช้าๆ จากชายหนุ่มชาวนาผู้เรียบง่าย กลายเป็นกษัตริย์ขี้เมาที่สิ้นหวังในสายตาของใครหลายคน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้ท่าทีเหล่านั้นซ่อนความเจ็บปวดไว้มากเพียงใด การที่กษัตริย์ไม่สามารถบริหารบ้านเมืองได้อย่างเต็มที่ และหันไปลุ่มหลงในอบายมุขแน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาย่อมตกอยู่กับประชาชน การคอร์รัปชันของเหล่าขุนนางตระกูลคิมยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ภาษีถูกขูดรีดอย่างหนัก แผ่นดินแห้งแล้ง ราษฎรอดอยากไปทุกหย่อมมุมหญ้า ความทุกข์ยากนี้ได้นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่สั่นสะเทือนบัลลังก์ของพระเจ้าชอจง นั่นคือการลุกฮือของชาวนาที่เมืองจินจู ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ชาวนาที่ทนต่อการกดขี่ข่มเหงไม่ไหว ได้รวมตัวกันก่อกบฏต่อต้านขุนนางท้องถิ่น และการลุกฮือครั้งนี้ก็ได้ลุกลามไปทั่วภาคใต้ของประเทศเหมือนไฟลามทุ่ง แม้ว่าสุดท้ายแล้วกองทัพของราชสำนักจะสามารถปราบปรามการลุกฮือลงได้ แต่มันได้เผยให้เห็นถึงความอ่อนแอ และปัญหาที่เน่าเฟะภายในอาณาจักรโชซอนอย่างชัดเจน เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจให้กับพระเจ้าชอจงเป็นอย่างมาก เพราะคนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านก็คือประชาชน คือชาวนาเหมือนกับที่พระองค์เคยเป็น พระองค์รู้ดีว่าต้นตอของปัญหาคืออะไร แต่ก็ยังคงทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมือง ชีวิตส่วนตัวของพระองค์ก็ต้องพบกับโศกนาฏกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้พระองค์จะมีพระสนมหลายคน และมีพระโอรสธิดาอยู่บ้าง แต่พระโอรสองค์เดียวที่เกิดจากพระมเหสีชอริน ซึ่งเป็นความหวังในการสืบราชบัลลังก์กลับสิ้นพระชนม์ตั้งแต่อย่างเยาว์วัย ความหวังสุดท้ายที่จะสร้างสายเลือดของตนเองเพื่อสืบทอดอำนาจได้พังทลายลง สุขภาพของพระเจ้าชอจงทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ทั้งจากสุราที่ดื่มอย่างหนัก และจากความเครียดที่สะสม แสงสว่างในชีวิตของกษัตริย์ชาวนาพระองค์นี้กำลังจะดับลงพร้อมกับความมืดมนของอาณาจักร และแล้วในปลายปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม พระเจ้าชอจงก็เสด็จสวรรคตลงด้วยพระอาการประชวรในวัยเพียง สามสิบสอง พรรษาเท่านั้น เป็นการปิดฉากรัชสมัย สิบสี่ ปีที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความผิดหวัง และเช่นเดียวกับกษัตริย์องค์ก่อนหน้า พระองค์สวรรคตโดยไม่มีทายาทชายที่ถูกต้องตามกฎมนเทียนระบาลเพื่อสืบต่อราชบัลลังก์ การตายของพระเจ้าชอจงทำให้ราชสำนักโชซอนเกิดสุญญากาศทางอำนาจขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ตระกูลคิมแห่งอันดงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป การสิ้นสุดของรัชสมัยพระเจ้าชอจง เปรียบเสมือนการสิ้นสุดยุคเซโดจองชี หรือการเมืองโดยญาติพระวงศ์ที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกว่า หกสิบ ปีด้วยในตัว เพราะมีกลุ่มอำนาจใหม่ก้าวเข้ามาแทนที่นำโดยองค์ชายหึงซน หรือแทวนกุล ซึ่งเป็นพระบิดาของกษัตริย์องค์ต่อไป นั่นคือพระเจ้าโคจง ดังนั้นหากจะมองในแง่หนึ่ง การสิ้นพระชนของพระเจ้าชอจง ก็ได้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประวัติศาสตร์โชซอน ที่นำไปสู่การปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ในเวลาต่อมา เรื่องราวของพระเจ้าชอจง คือโศกนาฏกรรมของสามัญชน ที่ถูกโชคชะตาเล่นตลกให้ต้องมาเป็นกษัตริย์ พระองค์อาจไม่ใช่กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ผู้ปกครองที่ประสบความสำเร็จ แต่พระองค์คือมนุษย์คนหนึ่งที่พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ภายใต้ข้อจำกัดที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ชีวิตของพระองค์เป็นเครื่องเตือนใจว่า การสวมมงกุฎไม่ได้หมายความว่าจะมีอำนาจเสมอไป และบางครั้งชีวิตชาวนาที่เรียบง่าย อาจมีค่ากว่าชีวิตกษัตริย์ในกรงทองก็เป็นได้ พระองค์คือกษัตริย์ชาวนาที่หัวใจไม่เคยได้ออกจากผืนดินที่พระองค์เคยเติบโตมาเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวชีวิตอันน่าเศร้าของพระเจ้าชอจง กษัตริย์ผู้ไม่เคยอยากสวมมงกุฎ ฟังแล้วก็อดที่จะเห็นใจในชะตากรรมของพระองค์ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดว่าชีวิตของพระองค์จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ถูกเลือกให้มาเป็นกษัตริย์ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และถ้าชอบการเล่าประวัติศาสตร์ในมุมมองที่ลึกซึ้งแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องโบ้คำซุยของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ